วันนี้รายการคืนความสุขให้คนในชาติปรับเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอนะครับโดยมีผู้ดำเนินรายการถามคำถามที่มาจากประชาชนต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ
ท่านนายกคะในช่วงนี้ก็ขอเริ่มคำถามแรกเลยนะคะท่านนายกแล้วก็ในช่วงนี้มีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับคนไทยบ้างคะท่านนายกคะ
ถ้าเอาใกล้ๆเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของการแข่งขันกีฬาแบดมินตันนะครับซึ่งน้องเมย์ของเราเนี่ยรัชนกอินทนนท์เนี่ยสามารถคว้าแชมป์สองรายการ อย่างเช่นคุณรัชนกใช่ไหมที่ว่ามีหัวสูง
รายการวันนี้เปลี่ยนจากการยืนแถลงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นการนั่งพูดคุยกับพันเอก
แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็ใกล้จะสิ้นสุด เทศกาลสงกรานต์
การดูแลความปลอดภัยเขาเสียสละ
หญิงทักษดาสังขจันทร์
เวลาของเขาที่
ทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ไปกลับ ไปเยี่ยมบ้านกลับภูมิลำเนาอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาไม่ได้พักผ่อนเหมือนกันนะ
ถามคำถามที่มาจากประชาชนรวมถึงประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองนะครับ
แล้วเขาก็อยากจะมีเวลาพักผ่อนไปเยี่ยมครอบครัวก็เป็นการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นประชารัฐ
โดยมีความยาวรายการห้าสิบเจ็ดนาที โดยมีชื่อรายการคืนความสุขให้คนในชาติเฉพาะกิจ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น รถโดยสารขนาดใหญ่บ้าง
พลเอกประยุทธ์ระบุว่าเป็นห่วงเรื่องอุบัติเหตุในช่วงใกล้สิ้นสุดเทศกาลสงกรานต์นะครับ
แล้วก็เป็นมอเตอร์ไซค์ซะเยอะ นะการอุบัติเหตุ เจ็บ
ซึ่งรัฐบาลพยายามควบคุมปัจจัยเสี่ยงต่างๆพร้อมยังได้ขอบคุณภาคส่วนต่างๆที่ให้ความร่วมมือจัดงานสงกรานต์
ชีวิตก็พอสมควรนะ ก็ผมไม่ได้เลยต้อง สมบัติของ ไทยไฟพลเรือน
ยึดตามประเพณีและประหยัดเนื่องจากมีน้ำน้อย
แล้วก็ ตำรวจทหารทั้งหมดนะครับที่ทำไปได้
พลเอกประยุทธ์ระบุในช่วงหนึ่งว่าขอให้ประชาชนอย่าฟังคนยุแยงแบ่งฝ่ายบิดเบือนขณะที่ต่างประเทศยอมรับมากขึ้นว่าประเทศไทย
ทุ่มเทเพื่อหน้าที่ความจำเป็นและความเสียสละของเขา ต้องให้กำลังใจเขาด้วยนะ ผมว่ามีเรื่อง
กำลังก้าวสู่การปฏิรูปประเทศ
ทำให้ปลอดภัยเนี่ย
โดยสิ่งสำคัญที่ต่างประเทศต้องการเห็นก็คือ
ก็ระบบการจราจรไป
การ ให้การรักษาเสถียรภาพรัฐบาลรักษาเสถียรภาพประเทศให้สงบ
เรื่อง ตก
ไม่มีการประท้วงเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งที่ได้รัฐบาลที่ดีเข้ามาสานงานต่อครับ
ผมก็พูดหลายครั้งแล้วโดยสารสู้ ไม่ว่าจะเป็นอะไร ไป